งานนี้ก็จะบอกว่าบ้าก็ได้นะฮะ
ค่ะ
คือขโมยเนี่ยก็ว่าบาปอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งกว่าอีกครับ ขโมยในวัดและขโมยอะไรฮะ ขโมยพระพุทธรูปประจำวันครับอ่ะไปดูภาพกันหน่อยดีกว่าครับจากกล้องวงจรปิดที่วัดเลยฮะ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในวัดคลองพระรามจังหวัดสมุทรปราการครับ บันทึกภาพรถเก๋งมาสด้าสีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มาแบบจงใจเลย ขับมาจอดปากทางเข้าพระอุโบสถ จากนั้นคนร้ายเป็นชายลงมาจากรถแบบนี้แหละครับสะพายกระเป๋าเป้มาด้วยทำทีเหมือนว่าเป็นนักท่องเที่ยวจะมาไหว้พระนี่บางช่วงบางตอนครับเดินเข้าไปด้านในนี่หยิบมือถือถ่ายภาพ ยกมือไหว้พระนี่เหมือนมาเที่ยวเลยนะครับ เยี่ยมชมมองซ้ายมองขวา ก่อนอาศัยจังหวะที่พระภิกษุในวัดเนี่ยกำลังสวดมนต์ทำวัดกัน เข้าไปด้านล่างครับ ใต้พระอุโบสถ ขโมยพระพุทธรูปขึ้นรถแบบนี้เลย คือถือมาเลยอ่ะ คือย่ามใจนะฮะเดินเข้าไปดูถ่ายภาพเสร็จ มีเอากระเป๋าเป้กลับมาเก็บก่อน แล้วก็เดินกลับเข้าไป ถือหรือว่า หิ้วพระพุทธรูปมาเลยนะครับ พระครูธีรธรรมากรครับเจ้าอาวาสวัดคลองพระราม ก็พากันไปชี้จุดครับที่คนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยพระพุทธรูป พบเป็นโต๊ะยาวตั้งพระพุทธรูปเอาไว้ ปางนี่คือแต่ละวันครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพุธกลางวันพุธกลางคืนพฤหัสบดีศุกร์เสาร์นะฮะซึ่งที่หายไปเนี่ยเป็นปางประจำวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว เนื้อทองเหลืองที่น่าตกใจคือ เป็นพระพุทธรูปโบราณนะสร้างมาแล้ว 6 ถึง 70 ปี ไม่ใช่แค่นั้นครับ 2 องค์นี้ได้ไปแล้วปั๊บเดินกลับมาจะหยิบองค์ที่ 3 ครับ
ค่ะ
จังหวะนั้นพระลูกวัดเดินมาปิดประตูใต้พระอุโบสถพอดี ตกใจฮะคนร้ายนี่รีบทิ้งพระพุทธรูปไว้ข้างประตูก่อนเดินออกมาแล้วขับรถแบบย่ามใจหลบหนีออกไปครับ ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสฮะ
เป็นพระเก่าสมัย อาจารย์เสือ ท่านเป็นพระเกจิของวัดพรหมราม
ครับ
ท่านสร้างไว้ที่ซุ้มเสมา น่าจะถึงก่อน 2,500 อ่ะ
และเห็นว่ามีพระลูกวัดขึ้นไปปิดศาลาห่างจากโบสถ์ด้วยไม่ใช่เหรอครับอาจารย์
มี พอดีท่านไปปิดศาลา ก็คนร้ายก็คงจะดูพระเหมือนกัน เอาเข้ามาแล้ว2 องค์ ตอนนั้นพระยังไม่มา พอพระมาก็เลยองค์ที่3เอาวางไว้กับพื้นด้านในอุโบสถใต้อุโบสถ นะแล้วก็ดูว่าพระท่านทำอะไรอยู่พอดีพระท่านขึ้นไปปิดโบสถ์ คนร้ายก็ไหวตัวทันก็เลยรีบหลบหนีไป
น่าคิดนะครับว่ามีใบออเดอร์สั่งมาหรือเปล่า
ค่ะ
หยิบไปเฉพาะปางประจำวันแต่ละวันด้วยนะฮะ
อืม
จันทร์กับพฤหัสบดีนะครับทั้งนี้เจ้าอาวาสก็มอบหมายคณะกรรมการวัดไปแจ้งความที่สภ.พระสมุทรเจดีย์เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีกันแล้วล่ะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ